เจ็บปวด สองแบ็กซ้ายเทโร ทำธงฮากหาชัยนัดแรกไม่เจอ ประเดิมสนามคุมทัพไทยลีกให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปแล้วสองเกมสำหรับโค้ชธงธงชัยสุโกกีที่มีการตั้งฉายากันว่าธงฮากซึ่งผลงานสองเกมแรกยังไม่สู้ดีนักมาได้เพียงสองแต้มจากผลเสมอสองเกม
เก็บ
โดยทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของโค้ชธงชัยสุโกกีเกมแรกบุกเสมอโปลิศเทโร เอฟ ซี สองต่อสอง และล่าสุดเปิดบ้านเสมอประจวบ เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกมีเพียงสองแต้ม เรื่องราวที่น่าสนใจนอกจากรายละเอียดที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขันในปัจจุบันเพื่อรอการแก้ไขในเกมต่อๆไปแล้วการคุมทัพของโค้ชธงในสองเกมแรกจากผลเสมอสองเกมเป็นการดวลกับอดีตสองโค้ชที่เป็นอดีตแบ็กซ้ายเก่าของสโมสรฟุตบอล
มา
บี อี ซี เทโรทั้งดุสิตเฉลิมแสนรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคต่างงัดกลยุทธ์การทำทีมเบรกไม่ให้โค้ชธงเก็บชัยเกมแรกในการคุมทัพ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนอกจากดุสิตเฉลิมแสนและรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคจะเป็นอดีตแบ็กซ้ายเก่าของสโมสรฟุตบอล บี อี ซี เทโรแล้วทั้งคู่ยังเคยเล่นในตำแหน่งกองกลางของทีมด้วยเช่นกัน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอร์ตของจีนในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมจะกลับมาทำการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่สามโดยการบุกไปเยือนอุทัยธานี
คม
เอฟ ซี พิธาโผล่ชมเกมไทยลีก ทู บี ยู พบเมืองทองแฟนบอลแห่เซลฟี่คึกคัก
แฟน
พิธาโผล่ชมเกมไทยลีกคู่ระหว่างทูแบงค็อกยูไนเต็ดพบเมืองทองยูไนเต็ดพร้อมทักทายสตาฟโค้ชของทั้งสองทีมด้านแฟนบอลแห่เซลฟี่คึกคัก ที่สนามทูสเตเดียมหรือสนามกีฬามอธรรมศาสตร์รังสิตพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางมาชมเกมฟุตบอลไทยลีก
ใน ไก่
สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ คู่ระหว่างทูแบงค็อกยูไนเต็ดพบเมืองทองยูไนเต็ด โดยพิธาได้เข้าไปทักทายและพูดคุยกับทัชตะวันศรีปานหรือโค้ชแบนกุนซือทูแบงค็อกยูไนเต็ดและมาริโอยูรอฟกีกุนซือเมืองทองยูไนเต็ดนอกจากนี้พิธายังเดินทักทายแฟนบอลทั้งสองทีมรวมถ่ายภาพเซลฟี่กับแฟนบอลอย่างคึกคัก
แล้ว